ทีนี้สิ่งที่จะสรุปขออนุญาตสรุป process of learning ละกัน ถ้าอาจารย์เข้าสู่กระบวนการเรียนรู้เนี่ย ตัว process of learning เนี่ยอาจารย์ก็ต้อง learning นะตัวอาจารย์เองกับกับอาจารย์สุภาพเนี่ย แต่ตัว process of learning เนี่ยเมื่อวานนี้นะคะ กระบวนการเรียนรู้เห็นไหม learning เนี่ย ถ้าเมื่อไหร่ตัวที่อาจารย์เรียนรู้เนี่ยถ้ามีได้เรียนถ้าอาจารย์ ถ้าผู้เรียนเนี่ยได้เรียนนะคะถ้าผู้เรียนได้เรียนนะคะ ถ้าได้เรียนเนี่ยภาษาอังกฤษเขาเรียก learn เติม ed นะ learn เติม ed ผลที่เกิดขึ้นเราเรียก learning outcome นะคะ เพราะฉะนั้นตรงได้เรียนเนี่ยไม่รู้จะเรียนโดยโปรเจกต์เรียนโดยฟังบรรยายเรียนโดยกลุ่มเนี่ยเขาถือว่าเป็น learning strategy ตัวที่เกิดขึ้นเราเรียก learning outcome วัดได้ประเมินได้นะคะให้คะแนนได้นะตรงนี้ก็แสดงว่าพฤติกรรมที่แสดงออกได้ และคุณครูก็วัดจากพฤติกรรม พฤติกรรมหรือความสามารถ ability นะคะ ความสามารถที่แสดงออกได้จริงๆแล้วพอดีไม่ได้ใช้ PowerPoint เลยอาจารย์ไปดู PowerPoint ที่แจกให้นะว่า การเรียนรู้คืออะไรอาจารย์ก็ไปดูนะ เพราะนั้นที่แสดงออกได้นะคะ วัดได้ประเมินได้นะเห็นเลยรำสวยรำไม่สวยขับรถถอยรถเข้าจอดได้ไม่ได้ อาจารย์ก็ให้คะแนนถ้าเขารำสวยก็เอาไปเต็มห้าบางแห่งก็บอกว่าโอ้ยรำสวยแต่แขนไม่อ่อนพอนั่นเป็นเรื่อง rubric นะแต่การที่อาจารย์จะมาประเมินได้เนี่ยอาจารย์อย่างที่บอกเอ๊ะพิจารณานี่ฉันจะออกข้อสอบยังไงวะแต่ถ้าบอกบอกแหล่งข้อมูลอาจารย์ก็ออกข้อสอบตรงนะเพราะฉะนั้นทำยังไงดีวันนี้ การที่คุณครูสอนอยู่ตรงนี้คุณครูก็เป็นเหมือนท่านอาจารย์ที่ตอนที่ไปสอนหนังสือเด็ก ผู้เรียนก็เทียบกับท่านอาจารย์ที่เป็นผู้เรียน ทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการ learning นะคะมีใครกับใคร มีครูนะคะตัว learning outcome เนี่ยเกิดในผู้เรียนนะคะนะตรงนี้มีคุณครูนะคะมีผู้สอนก็แล้วกันอ่ะเดิมเดี๋ยวนี้เขาไม่อยากให้มีผู้สอนแล้วนะคะ แล้วก็มีผู้เรียนนะคะเขาอยากให้เป็นผู้บริหารจัดการ แต่เราก็ถือว่าอ่ะก็ยังดีอยู่นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นกระบวนการนะคะในผู้เรียนที่เขาเกิดเนี่ยเขาได้เป็นเนี่ยพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงนะคะคราวนี้วันนี้เรามีอาจารย์สุภาพเป็นผู้สอนหรือผู้ให้นะผู้สอนหรือผู้ให้ความรู้ หรือผู้ให้กระบวนการก็แล้วแต่จะเรียกนะแต่จริงๆพวกเราเนี่ยเขาไม่อยากให้เป็น teacher เขาอยากให้เป็น facilitator ผู้ให้กระบวนการเรียนรู้สมมตินะคะอาจารย์ เพราะนั้นไม่ควรจะท่องจำเพราะเราไม่ได้สอบวันนี้ด้วย knowledge แต่เราจะสอบกระบวนการวัดกระบวนการ ท่านอาจารย์ก็มา present คุณครูก็เริ่มจะให้คะแนน เอ๊ะเต็มสิบครูให้เท่าไหร่ดี มันยากตรงนี้ แล้วคุณครูต้อง conceptualize เก่งๆนะตอนลูกศิษย์ present ห้ามใช้ bias ไปไปไปใช้อารมณ์ เรื่องนี้ยากมากตอนประเมินผล performance ที่ลูกศิษย์มานำเสนอตอนที่อาจารย์สอนหนังสือไปแล้ว คราวนี้ดู process of learning นิดนึง เนี่ย มีครูผู้สอนหรือผู้ให้กระบวนการเรียนรู้ ผู้เรียนเป็นผู้รับกระบวนการเรียนรู้ ผลที่เขาได้เรียนเราเรียก learning outcome เรากำลังจะวัด เมื่อวานเราพูดไปหมดแล้วมคอสามมคอะไรบอก วันนี้ครูจะประเมินอยู่นะลูก ขึ้นมา present ลูกศิษย์บางคนก็มาพร้อมกระดาษซึ่งอ่านไม่ค่อยออก ลูกศิษย์บางคนก็มา ยังไม่ได้วัดความเข้าใจเนาะ วัดอะไรคะ วัดความพร้อมที่จะนำเสนอ ถ้าบางที่นะคะทำทั้งคืนแล้ว present PowerPoint เราก็ดูเออ แต่ทุกคนเขาถือโน้ตบุ๊กไปเวลาไปไปไปอบรมเนี่ย เราก็เออ ในบางครั้งระหว่างครูกับศิษย์เนี่ยเอากันดีๆ เหมือนลูกศิษย์บอก อาจารย์ <laughs> ผมไม่ได้เอาโน้ตบุ๊กมา อาจารย์ ช่วงนี้ระหว่างครูกับศิษย์สั่งกันดีๆนะ เพราะเด็กควรจะส่งชิ้นงานดีๆให้เราตรวจอะหัวใจมันอยู่ตรงนั้นนะ อาจารย์กำลัง train อาจารย์สุภาพกำลัง train พวกท่านไปเป็นครูของครูอะเนาะ คุณครูนี้สอนลูกศิษย์ ลูกศิษย์ได้ไปเป็นครูของอีกคนนึง ลูกศิษย์เราไปเป็นครูต่ออีก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามอาจารย์คืนเดียวจะอะไรกันกันหนา ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่จริงๆเนี่ย คอมเมนต์กลับหน่อยนะภาษาไทยเนาะ ภาษาไทยฉบับในมือซ้ายต้องเป็นฉบับร่าง ฉบับมือขวาต้องเขียนให้มันโตๆนะ เมื่อสักครู่เนี่ย เขียนมาเป็นอย่างนี้เลยขึ้น present แล้วหนูต้องแม่น concept ไอ้ตรงนี้ซ้ายจะมีเจ็ดข้อก็ตาม แต่ขวาควรจะเป็น concept ที่เรียนรู้แล้ว ไม่งั้นผู้สอนก็จะเสียใจ เอ๊ะ ฉันก็ว่าฉันสอนแล้วนะ ทำไม learning outcome ไม่ <laughs> อันนี้ อันนี้เรา เรากำลังแนะกันระหว่างผู้เรียนกับผู้ ผู้สอน เพราะฉะนั้นใน process of learning เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย ขั้นที่หนึ่งนะคะ ใน process of learning เนี่ย มันเป็นเรื่องของอะไรคะ ให้ information นะคะ อาจารย์สุภาพให้ information มาทั้งหมดเลย data ธรรมดา ข้อมูลธรรมดา ตรงนี้เขาเรียกสอนแบบบอกเล่า นะคะขั้นที่หนึ่งเลยบอกเล่าท่านได้ process of information บอกเล่าท่านก็จะได้เพียงข้อมูล เนาะ บอกเล่าตัวนี้เขาเรียกว่าสุตตมยปัญญา ทุกท่านที่ฟังได้สุตตมยปัญญา ได้อยู่นะปัญญา นะคะแล้วก็จำไปเหอะ data เนี่ย นะคะอยู่ที่ knowledge ขั้นที่ต่ำที่สุดความจำแต่ยังไม่มีทางเข้าใจนะ จาก information นี่ไปที่ไหนนะสารสนเทศแล้ว เร็วตะกี้เนี่ยวิชาสารสนเทศไปที่ไหน เอา information ไปจัดหมวดหมู่เป็น knowledge นะคะเพราะฉะนั้นในตัว knowledge ที่ท่านอาจารย์ทำเมื่อคืนนี้อาจารย์ไปคิดต่อ knowledge ตัวนี้จะเป็นจินตมยปัญญาขมวดกลุ่มแล้ว นะคะ เป็นจินตมยปัญญาและคิดวิเคราะห์ แล้วก็ สังเคราะห์แล้ว knowledge ตัวนี้ไปถึงขั้น Bloom นะตัวนี้คือ K and C หนูคะ นะคะจินตมยปัญญาและส่งข้อมูลก็ต้องส่งถึงขั้นว่ารู้เข้าใจวิเคราะห์สังเคราะห์ได้ คราวนี้เราบอก พรุ่งนี้ ควิส ท่านก็เอามาให้เราถ้าเมื่อไหร่ท่านเอาแต่ข้อมูลมาส่งนี่ถือว่าท่านยังไม่ไปคิดต่อ นะแต่คุณครูก็ไม่ได้สั่งหรอกแต่พอมา present แต่สุดท้ายเนี่ย นะใน process of learning เนี่ยกว่าที่ลูกศิษย์เราจะแสดงพฤติกรรมได้เนี่ยอาจารย์ก็ต้องกลับไปที่ราชภัฏนั่นแหละ นะคะ เอาที่แสดงออกได้เนี่ยภาษาธรรมะเขาเรียก ภาวนามยปัญญา ก็ต้องไปฝึกต่อ ฝึกฝนต่อ จนเก่งเลยนะ ตัวนี้จะเป็น skill แล้ว นะคะ จะเป็น wisdom แล้ว เพราะนั้น information ไป knowledge ไป wisdom เนี่ยเป็น loop แห่งการเรียนรู้ ฝึกต่อตัวนี้เป็นภาวนามยปัญญาแล้วไม่ใช่ไปนั่งหลับตานะคะ ไปนั่งฝึกอุ้ยยังไม่เก่งเลยไปวันครึ่งเนี่ยนะแต่มันได้ปัญญาทุก step นั่นแหละ ภาวนาไม่ใช่ไปหลับตาบนเขาสกิปนะภาวนาคือกลับไปฝึกนะ
ทำให้เกิดให้มีขึ้น
จนเกิดทักษะเป็น wisdom wisdom ตัวนี้จริงๆคือ tacit knowledge ฝังเลยไม่มีใครขโมยอาจารย์ได้ เหมือนอาจารย์สุภาพเนี่ยมีเยอะมากมันเป็น tacit แล้วไงมันฝังแล้วดึงออกมาเมื่อไหร่ก็ได้อาจารย์ก็เหมือนกันอาจารย์ฝึกได้แต่อาจารย์ต้องฝึกก่อนนะ เป็น tacit knowledge ตัวนี้เป็นระบบ เค เอ็ม ธรรมดา ตอนที่อาจารย์รับ information นี่มันเป็น explicit จากคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นการจัดประชุมสัมมนาคือที่สำคัญที่สุด มาฟัง information นี่ก็คือมาฟัง explicit จากคนอื่น เขามาให้ แล้วก็เอาไป เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็น เค เอ็ม cycle อ่ะ อ่า ระหว่าง explicit กับ tacit ถ้าท่านไม่ปฏิบัติก็ไม่มีทางเกิด wisdom นะคะ explicit บางทีเขาก็เรียกเอ่อเอ่อเอ่อคำหนึ่งอะไรคะ No no explicit อยู่นี้บางทีเขาเรียกตรงนี้ว่า implicit นะ แต่เราชอบใช้คำว่า tacit คือความรู้ในตนน่ะ ฝังในตนน่ะ เพราะฉะนั้นความฝันของวิทยากรหรือของอาจารย์ผู้สอนทุกคนเจตนา อยากให้ผู้เรียนไปฝังเป็น tacit knowledge ไม่มีใครขโมยเขาได้ ผู้เรียนที่รับความรู้จากท่านอาจารย์ทั้งหมดจะเป็นฉลาดเป็นอะไรเนี่ย มันจะเป็นนิสัยของเขาเลย เขาจะใช่เลย เขาจะตรงเวลาเขาก็เป็น tacit ของเขานะคะ เพราะฉะนั้นตัวที่ท่านอาจารย์เองกำลังกำลังมานั่งเรียนรู้กับเราเนี่ย จริงๆเราสอนเรื่อง process of learning ให้ได้ เราสอนบอก learning outcome แต่เรายึดที่สเปคมคสาม แล้วเราก็บอกผู้สอนเป็นผู้ที่ต้องจัดกระบวนการเรียนรู้นะ แต่เราฝันไว้ว่าใน สิบห้า week หรือในหนึ่ง week เนี่ย เราเรียก unit outcome สิบห้า week เราเรียก course outcome ประเมินที่ไหนท่านอาจารย์ ประเมินที่อธิบายได้นะ ประเมินที่วิเคราะห์ได้ ประเมินที่เขียนกราฟได้นะ ในตัวเหล่านี้มันเห็น คือเราย่อยจากย่อยมารวม เพราะฉะนั้นหลักการจริงๆเนี่ย information มา knowledge มา wisdom เนี่ย อาจารย์จะให้มันเกิดในช่วงหนึ่ง week หรือเกิดในช่วง สิบห้า week หรือเกิดในช่วง สี่ ปีก็เป็นเรื่องของหลักสูตร เป็นเรื่องของหลักสูตร เพราะนั้นผู้เล่าเนี่ยต้องชัดข้อมูลต้องแม่น ผู้สอนนี่คือเอาอะไรมา เอาข้อมูลที่เป็น body knowledge มาไหมในศาสตร์นั้นๆ สอนเสร็จผู้เรียนมอบหมายงาน ผู้เรียนเอาไปคิดต่อวิเคราะห์สังเคราะห์ด้วยใบงาน ผู้เรียนก็เกิด knowledge เช่นเดียวกัน ถ้าคุณครูบอกว่าเธอครูส่งให้เธอไป search ข้อมูลเป็น information แต่เธอต้องส่ง information ที่อย่างนั้นอย่างนี้เรียบร้อย ผู้เรียนก็ส่ง knowledge ให้พวกท่าน จากนั้นเธอยังไม่เก่งเลย เธอจะต้องเขียนภาคนิพนธ์เลยนะ ส่งต่อให้ปฏิบัติซ้ำๆๆเด็กก็จะได้ skill ได้ tacit knowledge ในศาสตร์ ตัวนี้ซะละมั้งที่เป็นคำว่าฉลาดนะคะ เพราะฉะนั้นตัวตัว wisdom ตัวนี้ถ้าอาจารย์จะตีเป็น skill หรือฉลาดของฉลาดอะไรนะคะ ฉลาดจัดการ ฉลาดเป็น skill จากการเป็น skill อย่างนี้อาจจะพยายามวนให้ได้ วนให้ได้ นะคะโอ้โหแปลกมากเลยนาฬิกาเที่ยงเป้งเลย อาจารย์สุภาพจะมีบางเรื่องระหว่าง ระหว่าง สิ่งที่พูดชัดๆๆๆเนี่ยรู้เลยว่ามันเตือนด้วยตรงนี้แล้วนะอย่าล้ำเวลานะ
อืม อืม
เป็นเคยสังเกตตัวเองมานานแล้วเรื่องนี้ถ้าล้ำเมื่อไหร่อาจารย์ตกเครื่องบินนะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีครั้งหนึ่งอาจารย์ท่านหนึ่งอาจารย์จะตกเครื่องบินหรือไม่ตกอยู่ที่อาจารย์นะเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยตั้งเหมือนกับตั้งจิตอธิษฐานเตือนด้วยนะ เป้งเที่ยงตรงเลยนะ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องเหลือเชื่อหรอกเป็นเรื่องการ